สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ควรทำนะครับ ก่อนคลุมฟางนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงสละสุมาลีนะครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เรา คลุมฟางนะครับ ต้นไม้ของเราค่อนข้างที่จะเขียวนะครับ ช่วงนี้เป็นปลายฤดูฝนนะครับ ฝนเริ่มทิ้งช่วง ผมก็เลย เอาหญ้านะครับจากสนามโรงเรียนที่เขาตัดจากสนามฟุตบอลมาคลุมนะครับ แทนฟางลองสังเกตดูนะครับ ค่อนข้างจะเขียวเข้มนะครับ ยอดก็เดินดีนะครับ ขั้นตอนที่ผมทำนะครับ ก่อนที่จะคลุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ขั้นตอนแรกที่ผมทำคือผมจะถากหญ้าบริเวณโคนนะครับ ถางให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะครับ อาจจะโดนรากสละไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากที่ผมถากเสร็จผมจะพรวนดินนะครับ ให้มีความกว้างประมาณ สามสิบ เซนบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกใส่ไปนะครับ ก็เลยดูแน่นๆนะครับ แต่จริงผมพรวนมาได้แบบนี้นะครับ พรวนเสร็จนะครับ ก็จะใส่จุลินทรีย์นะครับ จะเป็นน้ำก็อัตรา หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นนะครับ ถ้าเป็นชนิดผงผมก็ใช้ประมาณ หนึ่งถึงห้า กำมือนะครับ แล้วแต่ปริมาณของวงรอบนี้นะครับ เมื่อผมหว่านเสร็จนะครับ หรือเพื่อนจะไม่หว่านก็ได้นะครับ ก็ให้เอา พรวนเสร็จแล้วก็เอาฟางคลุมเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมทำก็คือเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์นะครับ ให้อยู่ในดินที่เราพรวนไปนะครับ หลังจากนั้นที่ผมถากเสร็จผมก็จะคลุมแบบนี้นะครับ ผมจะให้ห่างจากโคนสละประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ เนื่องจากวันที่ผมคลุมเนี่ยจะเป็นหญ้าสด ตอนนี้เขาเริ่มแห้งแล้วครับ ก็จะเว้นช่วงนี้ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ที่โคนต้นก็จะเป็นระบบรากที่ใช้ยึดลำต้นก็จะเป็นใหญ่แบบนี้นะครับ ส่วนที่ออกมาใต้ทรงพุ่มที่เราคลุมนะครับ ก็จะเป็นรากหากินของเขานะครับ เราสามารถแล้วก็โดนได้สับโดนได้ก็ไม่มีไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากนั้นที่เราคลุมนะ นี่คลุมได้ประมาณห้าวันครับ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณห้าวันดูสังเกตความชื้นจะดำตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมจะทำนะครับ เอากากกาแฟสดมาโรยข้างบนหญ้าที่เราคลุมนะครับ แบบนี้ครับ บางๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองหญ้าทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นขอบบ่อนะครับ สละจะโตช้ากว่าจุดอื่น สังเกตดูนะครับ มองไปเนี่ย บริเวณขอบบ่อก็จะเป็นดินที่ไม่ค่อยมีธาตุอาหารนะครับ เราก็ต้องใส่พวกอินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆนะครับ นี่หลังจากที่เราคลุมนะครับ ใต้ดินก็ยังมีความร้อนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราเว้นช่องว่างไว้แล้วประมาณห้าสิบเซน นี่ก็รากสละนะเขาขึ้นมากินแล้ว นี่ คลุมไว้ต่อนะครับ นี่ก็ปลูกพร้อมๆกันกับเมื่อกี้นะครับ แต่ต้นจะเล็กกว่าบริเวณขอบบ่อ ตรงนี้ผมขุดเป็นบ่อไว้เป็นสระธนาคารน้ำนะครับ ไว้เติมน้ำ แต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ นี่หลังจากที่คลุมแล้วก็ พรวนดินนะครับ ก็จะ เริ่มเขียวขึ้นแล้วก็โตขึ้นนะครับ นี่ครับ สรุปก็คือให้เราถากโคนได้นะครับ สละถากมาเลยไม่เป็นไรนะครับ โดนรากบ้างนะครับ หลังจากถากมาแล้วบริเวณรอบทรงพุ่มนะครับ ตรงบริเวณนี้เราก็สามารถพรวนดินนะครับ ให้ลึกประมาณหนึ่งหน้าจอบความกว้างประมาณสามสิบเซนนะครับ หลังจากนั้นถ้ามีจุลินทรีย์น้ำก็ให้ราดรดนะครับ แต่ผมใช้จุลินทรีย์ชนิดผง เอฟ พลัส นะครับ แล้วก็คลุมด้วยฟางหรือหญ้าสดนะครับ ตามด้วยกากกาแฟสดถ้ามีนะครับ กากกาแฟสดก็ช่วยในการ เพิ่มธาตุอาหารเร่งกระบวนการย่อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้นค่อนข้าง เริ่มเขียวแล้วก็สมบูรณ์แล้วครับ โอเค สวัสดีครับ